ตอนนี้เราอยู่กับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Vee TV นั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็น EP 2 ที่เราจะมาเล่นเกม Heady My Game 2 นะครับ My Mom by Mom 2 นั่นแหละครับ โอเค หน้าตาเกมก็จะเป็นเหมือน EP 1 เลยนะครับ อันนี้ EP 2 แล้ว โอเค เริ่มเล่นกันเลย มาเราต่อเนื่องด้วยวันที่ 7 กันนะครับ ถึงวันที่ 12 ไปเลย บางทีถ้าไม่ถึงก็จะมี EP 3 มาเรื่อยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย ในนี้มีอันนี้ พี่ได้ไปดูของพี่แป้งซีบิงมาแล้วนะครับ โอเค ได้เอามาไว้ตรงนี้ คนก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาเครื่องเกม โอเค ได้แล้วนะครับ ตอนนี้
อีรู้อ่ะ
โอเคไปเลย โอเค ตอนนี้เรามีแตงโมกับไม้เอาอันนี้มา แค่นั้นแหละ ง่ายสะดวกสบาย โอเค เก็บเครื่องเกมได้ ง่ายไหมล่ะครับ
ง่าย
โอเค ต่อไป ไหนแมลงวัน นี่ไง แมลงวัน โอเค เราจะเอาแมลงวันไปตอมงูเหรอ ไม่ใช่ ตอมแม่ โอเค โห มันให้เก็บอะไรได้ อ้าว เครื่องหมายตกใจแล้วเก็บมาได้นะครับ โอเค ใส่ไปเลย แล้วก็ เย่ ได้แล้ว วันที่ 10 แล้วนะครับ เหลืออีก 2 วันนั่นเองนะครับ โอเค เรามีไม้กวาด ดูแม่สิเนี่ย อยู่นี่นี่เอง กรรไกรตัดเล็บนะครับ โอเค มานี่ เฮ้ย แม่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
แม่บ้า
แม่อยู่ 2 ที่ได้ แม่แยกร่างได้นะครับ
เหรอ ในตู้ไม่ใช่แม่เปล่าวะ
ใช่ ในตู้ก็แม่เนี่ย
นะ
ในตู้ก็แม่อะ
ไหนลองเปิดดิ
ยา
ลองดูก่อน
ช้าง
ในตู้แม่อะ
ใช่ เราก็จะเอาอันนี้ไปไขมันออกมา โอเค เราได้แล้ว ฟริ้งได้แล้วนะครับ
เขาเก่งไหม
เฮ้ย เดี๋ยว เล่นอีกทำไม ไม่เป็นไร ทดสอบความรู้กันนะครับ เปิดไข ลืม เอาเลยได้เครื่องเกมมาแล้ว
เอาไม้กวาดไปเขี่ยแม่ออกมา
โอเค วันที่ 11 ต่อมาแล้วนะครับ อะไรนี่ โอ้โห ดูแม่สิ มีกล้วย เต่า
ข้างบนนะแม่
กล้วยกับเต่าอ่ะ ทำอะไรได้ เอากล้วยมาใส่ตรงนี้เหรอ โอ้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  ตายแล้ว เต่าเอาไปใส่ตรงไหนได้เนี่ย เอาไปใส่ตรงนี้เหรอ
ลองเปิดข้างบนดิ
ไม่ เต่าก็ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวมันต้องเก็บกล้วยด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมันเก็บกล้วยได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไม่แน่ใจ
นะอีกเกมนี้มาละ
โอเค มาเราจะมาเล่นเกมนี้ขั้นเวลาของมันนะครับ
คุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่เหรอครับ
จะคุยได้ยังไงล่ะคะ